สวัสดีค่ะ แอนนี่สายฝอมาแล้วค่ะ วันนี้ก็มีท่าออกกำลังกายมาฝากสาวๆ และคุณแม่บ้านเหมือนเดิมค่ะ ก็คือสร้างมวลกล้ามเนื้อที่สะโพกและต้นขานะคะ การมีกล้ามเนื้อมากๆ ก็จะทำให้เราแข็งแรงนะคะ กล้ามเนื้อใหญ่กล้ามเนื้อโตเตาใหญ่ของมันก็จะเผาผลาญดีนะคะ มันจะทำให้เราไม่อ้วน เรากินอะไรเข้าไป เช้ามาท้องเราก็จะแฟบนะคะ การสร้างมวลกล้ามเนื้อที่ก้นและต้นขาเนี่ย จะทำให้เราหุ่นดี fit firm แล้วก็ดูกระชับนะคะ ดูสมสัดส่วน เสร็จแล้วก็เผาผลาญดีด้วยอีกต่างหาก สาวๆ และคุณแม่บ้านนะคะ ลองฝึกทำกันดูได้เลย ทำทั้ง cardio แล้วก็หันมา weight อย่างนี้นะคะ ด้วยการปั้นก้นปั้นสะโพกของเราในท่า weight body นะคะทำง่ายๆ สบายๆ แบบนี้อยู่ที่บ้านได้เลย ยิ่งเราเพิ่มมวลกล้ามเนื้อมีกล้ามเนื้อมาก ร่างกายเราจดจำนะ กล้ามเนื้อเรามีมากขึ้นนะเราก็จะอ้วนช้านะคะ ท่านี้ก็เพิ่มสะโพกด้านข้างนะคะ ด้วยการเตะขา เพื่อลดขาที่เป็นผิวเปลือกส้มด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มสะโพกด้านข้างด้วย แล้วก็อย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะคะ เราจะได้มวลกล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้อง เวลาเรากินอะไรแล้วหน้าท้องของเราก็จะไม่ยื่นนะคะ ทำทุกวันเป็นประจำสม่ำเสมอแบบนี้ก็จะอ้วนช้านะคะ สาวๆ และคุณแม่บ้านลองเล่น